การปรับแต่งหน้าช่อง YouTube ของเรานะครับ หน้าช่อง YouTube เป็นเสมือนโชว์รูมสินค้า เป็นเหมือนหน้า catalog ของเนื้อหาในช่องเราครับ ทำให้คนดูเห็นภาพรวมเนื้อหาในช่องของเรานะครับ เลือกดูเนื้อหาได้ง่าย แล้วก็ถ้าคนดูพบว่ามีเนื้อหาที่เขาสนใจนะครับ มีเรื่องที่สนใจ มีเรื่องที่เกี่ยวข้อง มีข้อมูลมากพอที่เขาจะนำไปใช้ได้อย่างสะดวกนะครับ เขาก็ต้องอยากเก็บช่องของเราไว้ครับ อยากติดตามก็กดติดตามช่องของเราครับ คอนเทนต์หรือองค์ประกอบของเนื้อหานะครับ มีหลายแบบนะครับ ที่สามารถนำมาจัดแสดงในหน้าแรกของช่องได้ครับ ประเภทของคอนเทนต์นะครับ ได้แก่ เดี๋ยวผมเปิดสักครู่ครับ วิดีโอนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นวิดีโอที่อัปโหลด วิดีโอยอดนิยม วิดีโอสั้น สตรีมนะครับ เพลย์ลิสต์นะครับ หรือช่องใดๆก็ได้นะครับ ใน YouTube เราสามารถนำมาจัดเรียงในชั้นแสดงนี้ได้ครับ ในหน้าตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นหน้าตั้งต้นนะครับ ถ้าสร้างช่องใหม่ๆจะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ ในหน้าการปรับแต่งช่องนะครับ เข้าได้จาก studio.youtube.com ครับ ที่เมนูด้านซ้ายนะครับ เลือกเครื่องหมายไม้กายสิทธิ์ครับ การปรับแต่ง ส่วนหลักๆในการปรับแต่งจะมีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ในเนื้อหานี้จะพูดในส่วนของ Layout ครับ ซึ่งจะเป็นหน้าแรกของช่องครับ เมื่อคนเข้าช่องของเรามาครับ หลักๆ หน้าช่องมี 2 ส่วนครับ คือวิดีโอสปอตไลท์นะครับ แล้วก็ส่วนแสดงที่เป็นเหมือนชั้นวางเนื้อหาประเภทต่างๆนะครับ ส่วนแรกคือสปอตไลท์วิดีโอนะครับ ระบบจะให้เลือกใส่วิดีโอไว้ 2 แบบครับ 2 แบบนี้จะถูกเลือกแสดงผลตามสถานะของการติดตามครับ เช่นวิดีโอแสดงผลสำหรับผู้ที่ติดตามแล้ว และวิดีโอแสดงผลสำหรับคนที่ยังไม่เคยติดตามครับ เดี๋ยวผมเปิดดูตัวอย่างอีกช่องหนึ่งนะครับ ที่หน้าช่องสำเร็จแล้วนะครับ ด้านบนสุดนะครับที่เป็นวิดีโออันใหญ่สุดนะครับ คือสปอตไลท์วิดีโอนะครับ ในหน้าที่แล้วระบบจะให้ใส่ 2 วิดีโอ เวลาแสดงผลแสดงวิดีโอเดียวตามสถานะของคนดูครับว่าเป็นผู้ติดตามคนเดิม หรือว่าเป็นคนที่ยังไม่เคยติดตามช่องนี้ครับและส่วนที่2ครับเป็นชั้นวางเนื้อหาแต่ละแบบครับ ของผมเลือกวิดีโอแล้วก็เพลย์ลิสต์มาวางครับ สามารถแก้ไขรายการในแต่ละชั้น แล้วก็สลับตำแหน่งชั้นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิด แก้ไขนะครับ สักครู่ครับเข้าสตูดิโอครับ เมื่อเข้าสตูดิโอช่องของเราแล้วครับ ไปที่เครื่องหมายไม้กายสิทธิ์แล้วก็การปรับแต่งครับ หน้าตาของหน้าเว็บสำหรับการปรับแก้ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ละชั้นนะครับ เราสามารถสลับตำแหน่งได้นะครับ ผมเลื่อนให้ดูนะครับ ครับ ประมาณนี้สลับได้ แล้วก็เพิ่มได้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ดูไปแล้วนะครับว่ามี องค์ประกอบที่เป็นวิดีโอ stream playlist แล้วก็เป็นช่อง YouTube ก็ได้นะครับ สามารถ เลือกเข้ามาจัดเป็นชั้นแบบนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มวิดีโอสั้นนะครับ นี่ครับวิดีโอสั้นเพิ่งเพิ่มมาเมื่อสักครู่นี้ครับ สามารถ จับเลื่อนขึ้นไปได้ครับ วิดีโอสั้นอยู่บนสุดแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่มเผยแพร่ครับ เดี๋ยวผมขอยกเลิกนะครับ สามารถดูผลลัพธ์หลังจากปรับแก้นะครับ กดที่คำสั่งดูช่องสีฟ้าอันนี้ครับ ระบบก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา แสดงหน้าแรกของช่องเราครับ เรียบร้อยครับ การปรับแต่งหน้าช่อง YouTube เพื่อเป็นแคตตาล็อกเนื้อหาให้คนใช้สามารถเลือกดูเนื้อหาได้สะดวก เข้าใจภาพรวมเนื้อหาในช่องของเราครับ